มาแล้วนะคะ ทีมช่างก็ มาทำงานแต่เช้าเลย มื้อนี้มาเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ
โอ้เศร้าแต่ที่
บ่
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยโอ้ย ปวดกิ้งลูกตา
แม่น เฮ็ดงานหนักซุมื้อเนาะ
เอาไปแช่
ค่ะ
ล่าง นอกจากนั้นแล้วก็ ต้องหาน้ำยามา
ค่ะ
หาน้ำยามา
อ๋อช่างบอกว่าช่างเสร็จแล้วช่างจะทำความสะอาดให้ เดี๋ยวเราค่อยล้างน้ำยาทีหลัง ค่ะ เอาเอา เดี๋ยวเฮาก็เอาเออเฮาก็เอากล้องกระดาษนี่กล้องประตู
ร้องสิ
บ่มีเออ
เออเอาปูปูนะ
มันจะมีได้ง่าย
นี่ไงช่างเขาก็จะทำความสะอาดให้อยู่แต่เมื่อวานนี้ก็ช่วยกันเอาออกพอคร่าวๆนะ
มันหาไม่กวาดทำมาข้าวแล้ว
อ๋อไม่รู้ว่าอาจารย์เราจ้ะ ของเฮาอัน มองเข้าละซากไม่นะเดี๋ยวหากล้องกระดาษเรื่องหาเขาจะทิ้งมาลอก
โอ้อันนี้บ่
เออเวลาเขาละซากไม่นะนะ เอาลองมันจังเขาจะมีทำความสะอาดหลายนะ
เดี๋ยวแกะเอาตัวนี้แล้ว
เออแกะเอาแต่ประตูแล้วเพราะว่าเขายังละที่ประตูอยู่นี่แม่นบ่เนาะ
อืมมันต้องบ่ได้นั่นเนาะ
อืมจังไม่ได้ทำความสะอาดหลายนะ เออนั่นแหละแกะเอา เพราะว่าเมื่อเจ้าเอ็นแล้วเมื่อเจ้าก็ยังละที่ประตูอยู่นี่แม่นบ่
ยึดนั่นแหละ
กันนั่นแหละ
อืมอืมเดี๋ยว
ไปแกะเอาเลยแล้วเอามาปูเอามาปู
ตัวที่ ถ้าสีเชือกเงาให้อีก
เออไปทาสีเครื่องงานให้อีก ก็นี่แหละก็แกะเลยเอาทิ้งไว้ข้างในก็ได้ ปูเฉพาะตรงที่เจ้าเลยค่ะ ก็ปูเลย กินข้าวเช้ากับเผลอมื้อนี้
โอ้ยกับ อัน แม่งไม่
แมงใหม่เฮ้ยแมงใหม่อะไรแห้งเป็นตาแสบจิ้งหรีดบ่
แก จิ้งหรีด
นั่นละจิ้งหรีดนั่นละแสบนะ ก็ปูแล้วนะคะกล่องกระดาษเนาะปูจะได้ไม่เลอะเยอะทำความสะอาดก็จะ ได้ง่ายนะคะช่างเขาก็ทำเสร็จแล้วช่างเขาจะทำความสะอาดให้เก็บกวาดให้อยู่ค่ะ ปะกินข้าวน้ำกัน
ครับครับเอาเลยครับ แซ่บเพิ่นแซ่บ
วันนี้ก็จะเสร็จแล้วเนาะแม่นบ่ช่าง
ครับครับเสร็จ ก็
ว่า
วัดไหนก็ก่อนตาสี
อ๋อเสร็จแล้วก็จะทาสีบ่ อ๋อเสร็จแล้วก็จะทาสีให้นะคะ ทาสีสีขัดมันขัดเงานั่นบ่คะ ทาสีขัดมันขัดเงา นี่ค่ะเพราะว่าเสร็จแล้วช่างเขาก็จะ ติดประตูให้นะคะก็เลยแกะเอากล่องกระดาษมาลองเลยนะคะนี่ จะได้ทำความสะอาดง่าย วันนี้ก็ น่าจะเสร็จนะช่างบอกว่าเสร็จแล้วก็ทาสีเคลือบเงา แล้วก็จะสวย
มันไม่ใช่น้ำ ไปจุดเยอะล้างล้างมือใช้น้ำ ไม่มีปวดท้อง
พอแล้วมั้ง เสร็จเรียบร้อย
โอ้ยกรรมกรขึ้นมาสวยด้วย
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ฝน เมื่อคืนนี้พายุลมแดงมาแต่ว่า ตกไม่หนักนะคะก็เลยไปดูปลานะคะก็เลยไม่มีน้ำไม่ไหลนะคะฝนตกไม่แรงนะคะ โอ้ดอกไม้นะคะสวยมากเลยเนาะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ รอมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนเนาะก็เลยพา เอฟ ซี ดูดอกไม้แล้วก็ ดูทีมช่างไปก่อนนะคะ ดูสิทีมช่างทำงาน ไม่รอกินพร้อมกันจะได้อร่อยอร่อยไง
เอากินเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหอะไรมากัดกินนี่ ปลาดอกไม้หน้าแหว่งไปเลย อุ้ยแมงอะไรเนาะมากินดอกไม้แสนสวยของเราเนาะ เลยแหว่งไปเลยเนาะ
วันนี้เสร็จแน่ๆ
นี่ อยู่ได้นาน
ค่ะ
ดูนา
โอ
อ๋อไปดูไร่ดูนะเขาออกร่วงแล้วบ่
้ดูธุระที่ไร่
ใกล้จะพอเกี่ยวแล้วเหรอ
นี่ปูกระดานแล้วท่านผู้ชม
ฮะ
ใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว
ใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้วปาดคือออกเร็วแท้
เขาดูดิ
เออก็ดีเนาะเฮาจะได้กินข้าวไว้เนาะ
นานุ่น
เออนานนเพราะว่าน้ำมันแห้งไวเด้เนาะ
เออน้ำมันแห้งแล้ว
เฮาก็สิได้กินข้าวไว
ใส่ข้าวอีกเกี้ย
ข้าวอีเตี้ยบ่เออใส่คือกันตัวนี่บ้านข่อยก็ใส่แต่ข้าวอีเตี้ยนี่ล่ะ
อีเกี้ยแดง
ใส่ใส่ข้าวอันอื่นน่ะงามก็งามอยู่แต่ว่ามันมีพ่อกินคันเสื้อข้าวอีเต้แหละมันพ่อกิน
ได้หลายบ่
แม้นได้หลายพร้อมจ้ะคันเฮาเสื้อปุ๋ยหลายแห้งได้หลายข้าวอีเต้น่ะ จากหน้าน้อยหน้าสองสามไร่กับพ่อกิน
แม่น
อัน เสื้อข้าวใหญ่ข้าวก็ขอนะห่วงก็ใหญ่ต้นก็ใหญ่งามก็งาม บัดเกี่ยวข้าวมายัดกระสอบแล้วนะ ได้ขึงต่อขึง
บ่ได้หลายเฮาพอ
ข้าวข้าวก็ขอได้สิบกระสอบข้าวอีเต้ได้สาวกระสอบ
เออ
ข้าวก็ชอบ
เออว้าวผู้ไทยนี่ละมันจะง่าย
ก็ครึ่ง
แม่น ข้าวอีเต้น่ะคันปุ๋ยมีถึงนะเฮาเบิ่งคือจังละมีได้ข้าวแต่ว่าคันพ่อมันอ้อแล้วผัดงามได้
มาดำมาแห้งแห้งตักเนาะ
เออ เสื้อปุ๋ยหลายแห้งงามหลายมันมีล้มหั่นนะ แล้วข้าวก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เยอะ นี่ปูแล้วค่ะ
นะครับ อันนี้วาน ว่ามันได้เป็นเก้าปีแล้ววานมันเลย
ว่าน
เออ
เอาหญ้ามีหกบ่สตา
ฮะ
หญ้ามีหกบ่ว่านมาสาวปีแล้วนะ
มันก็บ่หลายแล้วหรอกนะก็เลย
เออคือดีแท้เนาะมันมีได้เม็ดหญ้ากับมันก็มีหกเนาะ
อืม แต่ว่าปีนี้เกิดง่ายอยู่
ปีนี้เกิดหญ้าอยู่แต่ก็มีเกิดหลายก็ดอดอกเนาะ
มันก็บ่แม่นหยังหลายบ่ได้ค่าหญ้าจักปี
เอออู้ดีตัวมีได้ค่าหญ้า
โอ้เหลวไปบอก โอ้มีหน้ามันเหลวเนาะ
มันเหลวมันมัน
ถ้าเหลวแล้วมันจะหล่นเลย
เออมันจะหล่น
อืม
เฮ็ดตุ๊ดๆมาอีกก็ได้
อืม
ปูนก็ปูนแล้วพร้อมไป
เออปูนแล้ว
อืม
เอาอันนั้นใส่อีกบ่
คนเหลวคนเหลว
เอาใส่ใส่อีกบ่มันมันก็ ใส่มันก็ได้น้ำอยู่เนาะมันเปะ
เหลือสามแผง
ช่างทำบุบบับบุบบับเนาะ ไว
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูตอนทาสีนะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะจี
เคลือบเงา
ลงเออลงสีเคลือบเงานะ ขนาดยังไม่เสร็จยังดูยังสวยแล้ว
อืมแข็งแรงแข็งแรง
ฮะ
อืม
เออ
เนี่ยค่ะตอนนี้คือ
เออคือปูนติดหลายเด้อมันจังละอ้อนะ
แล้วมาเรียบร้อย เนี่ยค่ะ อัปเดตล่าสุด
อ๋อ คือมันทรายมันก็มีน้ำฝนตกเนาะก็เลยเปียกไปนะคะ ก็เลยผสมใหม่นะคะ จะได้เอาใส่กันเนาะนั่นบ่ลุง ผสมใหม่จะได้เอาใส่กัน เพราะว่าทรายก็มันเปียกตลอดนะคะฝนตกเนาะในทรายมันมีน้ำอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ